กลัวงูไหมครับ
ไม่กลัวครับ
ทำไมไม่กลัวงูอ่ะ
กลัวแมลงสาบ
พี่พี่มีแมงสาบ
<laughs> เฮ้ยไม่น่าบอกเลยเนี่ย
หวานมากไหมครับ
หวานมากครับ หวานเบาหวานขึ้นตาครับผม หวานตัดขาครับ
หวานตัดขา เรานี่ตลกมันเนี่ย
เหมือนพี่โอมาแหละ
โอเค บ๊ายบายหนู
บ๊ายบายครับผม
พี่ก้องเออ อืม
ยิ้มก่อนยิ้มยิ้มยิ้ม
ถ้าเราได้มานั่งคุยตรงนี้ก็น่าจะสนุกกว่าเดิมน่าจะ ให้น้องอยู่บนหลังผมเลยเดี๋ยวผมพุชอัพโชว์เลย
ได้ไงพี่โอมอะของฟุก
เอ้ยไม่ใช่กดผิดเอาใหม่ฮะ
เออเอ้ยได้ไงพี่โอมอะของฟุก
อ่า